ความแตกต่างระหว่างปิติและสุขนะในหนังสือ ความร่าเริงเป็นปิติ ความสบายใจเป็นสุข ความตั้งมั่นแห่งจิตเป็นปิติ ความสงบแห่งจิตเป็นสุข ปิติเป็นธรรมชาติหยาบ สุขเป็นธรรมชาติละเอียด ปิติจัดเป็นสังขาร สุขจัดเป็นเวทนาขันธ์ ที่ใดมีปีติที่นั่นมีสุข ที่ใดมีสุข อาจมีปิติหรือไม่มีก็ได้ นะนี่คือการ คือความแตกต่างระหว่างปิติและความสุข นะเมื่อเราปฏิบัติธรรมเกิด สิ่งเหล่านี้นะ เราก็จะแยกได้ว่าคือปิติหรือสุขนะ นี่ก็เป็นจากหนังสือนะสมัยที่ไป อบรมนะโครงการวิปัสสนากรรมฐาน สี่สิบห้า วัน นะ เผื่อได้เป็นความรู้กับ นักปฏิบัตินะ